สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานั่งอยู่ใต้คอกวัวกับวัวครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกครับ วันนี้ฝนตก ฝนตกเลยอยู่ในคอกวัวครับ นั่งผิงไฟต่อครับ บ่เซาตกแล้วครับ ฝนนี่ครับ บ่เซาตกง่ายเลย หมากะหนาว งัวกะหนาว คนกะหนาว นี่ครับ ตะไคร้หอมนี่ครับ ไล่อูฐยุงให้มันได้พร้อมครับ ใส่ใบมันมาติดใส่จั่งซี้ก็ได้นำครับ มันออก หน้าฝนเราต้องดูแลงัวนำนะครับ มันอาจจะเป็นไข้หรือเป็นหยังก็ต้องหมั่นสังเกตมันนำครับ หน้านี่ฝนตกหรือพายุเข้านี่ครับ เราต้องเบิ่งงัว สังเกตงัวนำครับ มันจะเป็นโรคไข้ 3 มื้อบ่ครับ โรคไข้ลงขา เราก็ต้องหมั่นสังเกตมัน ดังไฟให้มันครับ มันความอบอุ่นครับ เบิ่งว่ามันกินหญ้าบ่ เคี้ยวเอื้องบ่ ผิดปกติบ่ครับ ครับ เราก็ดังไฟให้มันนำครับ มันหนาวครับ พายุเข้าฝนตกรินนี่ครับ อูดให้มันนำครับ เดี๋ยวจึงกินหญ้า เดี๋ยวจึงกินหญ้า หมาก็หนาว งัวก็หนาวครับ นี่ หน้านี่ก็ต้องระวังอย่าง เพราะว่ามันได้ออกบ่เจอแดดครับ นี่ครับ ถ้ามันยังกินหญ้าดีจั่งซี้ก็แสดงว่ามันยังปกติอยู่ครับ นี่ครับ นี่เราก็ต้องสังเกตครับ หน้าฝน ฝนริน มันบ่ได้ออกแดด เราก็ต้องดังไฟห่มให้มันนำครับ ให้มันความอบอุ่นครับ นี่แสดงว่าปกติครับ กินหญ้าได้สำบาย เบิ่งตัวนี้เบิ่ง อันนี้ก็กินคำบักใหญ่พี้ กินได้เสย ยังปกติครับ นี่ครับ กินหญ้า ถ้างัวบ่กินหญ้ายืน น้ำมูกไหล จมูกแห้งจั่งซั้น จะเป็นไข้ลงขา ไข้ 3 มื้อครับ ฟ้าวเอิ้นหมอ โทรเอาหมอเลยครับ ถ้าเฮามาเบิ่งแล้วมันกินหญ้าได้ปกติจั่งซี้ก็ถือว่ามันบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเฮาก็ดังไฟให้มันนำแน่ครับ ให้ความอบอุ่นมันครับ เพราะว่าฝนตก มันหนาวครับ กินได้ปกติครับ อยู่นี่กินได้ปกติทุกตัวครับ ครับ นะครับ ดังไฟ ห่มตะไคร้หอมให้อีกคุณครับ ถ้ามีใบสะมาด เอาใบสะมาดมาห่มให้ได้อีกครับ กันไว้บ่ให้เป็นไข้ครับ นี่ครับ กินสบายครับ เฮาก็ต้องหมั่นเบิ่งมันครับ หน้าฝนจั่งซี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวหน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อจะทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ